มนุษย์ทุกคน ต่างต้องการให้ชีวิตของตัวเอง ก้าวไปในทางที่เลือกเอาไว้ และหวังจะให้ทางที่เลือกไว้นั้น มีแต่สิ่งที่ดีๆถ้าเราเลือกทางได้ถูกต้อง และอาศัยอิทธิบาทสี่คุณเครื่องแห่งความสำเร็จ มีฉันทะวิริยะ จิตตะวิมังสา เราก็จะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าหากเลือกทางผิด ชีวิตก็จะอับเฉา ต้องประสบกับความทุกข์ทั้งกายและใจ ดังนั้น การตัดสินใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการดำเนินชีวิตของเรา วิธีการง่ายๆที่จะช่วยในการตัดสินใจของเราให้ถูกต้องได้นั้น เราจะต้องหมั่นฝึกใจของเราให้หยุด ให้นิ่ง ให้ใสสว่าง เพราะเมื่อใจเราใสสว่างแล้ว เราจะได้รู้เห็นอย่างแจ่มแจ้ง ตั้งแต่ต้นทางไปตลอดจนสุดปลายทาง และการตัดสินใจของเราก็จะถูกต้องไปตามความเป็นจริงทุกอย่างนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า สุทุตถสังสุนิปุนัง ยัตถกามนิปาตินัง จิตตังรักเขทะเมธาวี จิตตังคุตังสุขาวหัง ผู้มีปัญญา พึงรักษาจิตที่เห็นได้ยากแสนยาก ละเอียดประณีตยิ่งนัก มักตกไปในอารมณ์ตามความใคร่ เพราะว่าจิตที่คุ้มครองไว้ดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ เราเกิดมาในโลกนี้ ต้องประสบกับความทุกข์ในทุกๆขั้นตอนของชีวิต ตั้งแต่เกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ ตายแล้ว ก็ยังเป็นทุกข์สำหรับคนที่ยังอยู่ ที่ทุกข์ก็เพราะว่า มีสาเหตุ แล้วก็ไม่รู้ว่า จะแก้ปัญหาที่จะทำให้ทุกข์นั้น มาลายหายสูญไปได้อย่างไร ชีวิตหลังความตาย จะเป็นอย่างไรก็รู้ได้ยาก แต่ก็มักจะพูดกันว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ เพราะคนที่จะไปรู้ไปเห็น นรกสวรรค์ได้จริงน่ะ มีอยู่จำนวนน้อย บางคนเมื่อไม่รู้ จึงไม่ค่อยจะเชื่อ เลยใช้ชีวิตให้หมดไป โดยเปล่าประโยชน์ ตามความพอใจของตัวเอง และการใช้ชีวิตก็ใช่ว่าจะราบรื่น บ่อยครั้งก็จะประสบ กับปัญหาที่ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร ทั้งๆที่ทุกปัญหานั้นน่ะ มีทางแก้ไข และวิธีที่จะแก้ไขปัญหาได้นั้นน่ะ ต้องหยุดใจให้ได้เสียก่อน เพราะการคุ้มครองรักษาใจ ให้หยุดนิ่งอยู่ในวงกาย คือหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั้น นอกจากจะสามารถแก้ไขความทุกข์ ในขั้นที่สามารถดับทุกข์ได้แล้ว ยังนำความสุข อันไม่มีประมาณมาให้อีกด้วย เมื่อใจสงบก็จะพบทางออก จากทุกข์มากก็มาทุกข์น้อย จากทุกข์น้อยก็หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรคหมดภัย อุปสรรคทั้งหลายก็ไม่มากล้ำกลายเราได้ เหมือนเรื่องของบัณฑิตในกาลก่อน ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ฟังต่อจากคราวที่แล้วนะจ๊ะ พระโพธิสัตว์ ได้ถือกำเนิดในตระกูลจัณฑาล แม้จะเป็นคนไร้ทรัพย์ แต่ก็ไม่อับจนปัญญา เพราะท่านแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาด และก็ถูกวิธี จากที่เคยมีฐานะ ยากจน ก็ยกฐานะของตัวเองน่ะให้สูงขึ้นมาได้ โดยการเริ่มต้นยกฐานะ ทางใจขึ้นมาก่อน แม้ท่านจะเป็นคนจัณฑาล ไม่มีใคร อยากจะมองแม้ด้วยหางตา แต่ท่านก็มีวิธีการ ที่จะทำตัว ให้เป็นผู้ที่ได้รับความเคารพยำเกรงกราบไหว้ จากคนทั้งเมืองได้ เรื่องก็มีอยู่ว่า พระโพธิสัตว์ อยากจะสั่งสอน ลูกสาวเศรษฐี แต่เป็นสาเหตุทำให้ท่าน ต้องถูกพวกนักเลงสุราทุบตีจนปางตาย อยากจะแก้ทิฏฐิมานะของเธอ โดยการไปนอนอยู่หน้าลานบ้านท่านเศรษฐี และถ้าหากไม่ได้ลูกสาวเศรษฐีมาเป็นภรรยา ก็จะไม่ยอมลุกไปไหน ขอนอนตายอยู่ที่ตรงนี้แหละ ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันของท่าน ทำให้ชาวเมืองเนี่ยเกิดโกลาหลกันใหญ่ เมื่อล่วงไปสี่ห้าวัน คนที่อยู่บ้านข้างเคียง จากบ้านของท่านเศรษฐี ต่างก็มายืนประชุมกันว่า พวกเรา ต่างก็ไม่อยากเป็นคนจัณฑาล ท่านเศรษฐี อย่าทำให้เราเนี่ยฉิบหายกันเลย จงยกนางทิฏฐมังคลิกาให้แก่หนุ่มจัณฑาลคนนี้เถิด เศรษฐีและภรรยาแม้จะส่งทรัพย์ไปให้มากมาย หนุ่มชนบทก็ปฏิเสธ ไม่ยอมรับฝ่ายเดียว ครั้นหกวันผ่านไป จนถึงวันที่เจ็ด พระโพธิสัตว์ผู้มีใจเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมรับประทานอาหาร ไม่ยอมดื่มน้ำ เริ่มมีลมหายใจโรยริน เหมือนคนใกล้จะตายเข้าไปทุกขณะ ทุกคนที่อยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงทั้งสิบสี่หลัง มาประชุมกัน เพื่อกดดันท่านเศรษฐี แต่ก็ยังไม่ยอมยกลูกสาวให้หนุ่มจัณฑาล เมื่อเจรจาต่อรองกันไปมา ด้วยความรัก และสงสารลูกอย่างสุดซึ้ง ทำให้เศรษฐีถึงกับเป็นลมล้มลง ชาวเมืองยังพากันขึ้นไปบนคฤหาสน์ และจับธิดาเศรษฐี เปลื้องเครื่องประดับออก เหมือนเก็บดอกทองกวาว ในยามที่ออกดอกเบ่งบาน ได้ผูกผมของนางให้ใหม่ ให้นุ่งผ้าเขียวเก่าๆผูกชิ้นผ้าเก่าๆไว้ที่ข้อมือ ประดับต้มหูที่หูทั้งสอง ส่งกระเช้าใบตาลให้ แล้วช่วยกันลากนางลงจากคฤหาสน์ นำไปมอบให้กับพระโพธิสัตว์พร้อมกับกล่าวว่า เจ้า จงพาสามีของเจ้าไปเถิด ใจสามีของเจ้าต้องมาตายหน้าลานบ้านแห่งนี้เลย นางทิฏฐมังคลิกาพูดว่า ลุกขึ้นสิเจ้าคนถ่อย พระโพธิสัตว์ได้ฟังแล้วก็พูดทั้งๆที่ยังนอนอยู่ว่า นางหญิงถ่อยเราจะไม่ยอมลุกขึ้น นางย้อนถามว่า จะให้พูดว่าอย่างไรเล่าเจ้าถึงจะยอมลุกขึ้น พระโพธิสัตว์ก็บอกว่า เจ้าจงพูดกับเราว่า ท่านมาตังคะ ขอท่านจงลุกขึ้นเถิด นางขับไม่ได้จึงต้องยอมพูด ตามที่พระโพธิสัตว์บอกทุกอย่าง มาตังคะบัณฑิต สั่งนางว่า คนของเจ้าใช่ไหม ที่ทุบตีเราปางตาย ทำให้เราไม่สามารถลุกขึ้นได้ เจ้า จงช่วยพยุงเราให้ลุกขึ้นทีเถิด เมื่อนางเข้าไปพยายามพยุงพระโพธิสัตว์ขึ้น ท่านจึงแกล้งลุกขึ้น แล้วก็ล้มลงไปอีก พร้อมกับกล่าวเสียงดังว่า เธอใช้ให้คนทุบตีเราแล้ว บัดนี้ตัวเธอ ยังจะทุบตีเราอีกหรือ นางพยายามพยุงพระโพธิสัตว์ให้ลุกขึ้นได้แล้ว ก็พูดอ่อนวอนว่า นายจ๋า เรารีบไปกันเถอะ พระโพธิสัตว์กล่าวว่า ข้าถูกคนของเจ้าน่ะทุบตี จนบอบช้ำเช่นนี้ คงไม่สามารถเดินไปเองได้ เจ้าจงให้ข้าขี่หลังและแบกไปเถิด เนื่องจากนางทิฏฐมังคลิกา เป็นหญิงสุขมารชาติ ไม่เคยได้รับความยากลำบากมาก่อน แต่นางก็จำต้องทำตามที่พระโพธิสัตว์บอกทุกอย่าง นางได้ให้พระโพธิสัตว์ขี่หลัง และพาไปยังประตูเมืองด้านทิศตะวันออก และถามว่าที่อยู่ของนายน่ะอยู่ที่ไหน ท่านก็บอกให้นางแบกไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ นางจึงต้องแบกไปทุกประตูเมือง การที่พระโพธิสัตว์ทำเช่นนี้นะ ก็เพราะต้องการลดทิฏฐิมานะของนางนั่นเอง ฝ่ายมหาชน เห็นการกระทำของพระโพธิสัตว์ ก็แซ่ซ้องสรรเสริญว่า นอกจากคนเช่นมาตังคะบัณฑิตแล้วน่ะ ไม่มีใครอื่นที่จะสามารถ ทำลายทิฏฐิมานะและความหยาบกระด้างของนางได้ เมื่อพระโพธิสัตว์ สั่งให้นางทำตามจนพอใจแล้ว จึงพานางไปอยู่ที่บ้าน หลังเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่นอกพระนคร แต่ก็ไม่เคยล่วงเกินนางเลย นางได้ทำหน้าที่ศรีภรรยา ดูแลพระโพธิสัตว์เป็นอย่างดี ยิ่งอยู่ด้วยกันนานวันเข้า ก็ยิ่งรู้สึกเคารพรัก และศรัทธาในวัตรปฏิบัติของท่านด้วยความจริงใจ พระโพธิสัตว์ เมื่อมั่นใจว่า นางมีความเคารพยำเกรงต่อตนแล้ว ก็คิดหาวิธีที่จะให้นางได้ยศใหญ่ จากนั้นก็คิดต่อไปว่า เราเป็นคฤหัสถ์คงไม่สามารถทำได้ แต่เมื่อบวชแล้วจึงจะทำได้ แล้วก็เรียกนางมาสั่งว่า ให้เธอทำความสะอาดบ้านให้ดี ฉันจะเข้าไปบำเพ็ญสมณธรรม ไม่นานจะกลับมา ว่าแล้วก็เดินทางเข้าป่าตามลำพัง แสวงหาผ้าเก่าๆ แล้วออกบวชเป็นดาบส เมื่อบวชแล้ว ก็ตั้งใจทำสมาธิเจริญภาวนา จนได้บรรลุฌานอภิญญาสมาบัติ จากนั้นจึงคิดหาวิธีการที่จะทำให้ นางทิตมังคลิกา เป็นหญิงผู้มีชื่อเสียงที่สุดในชมพูทวีป ส่วนว่าวิธีการอันชาญฉลาด ของพระโพธิสัตว์เจ้า จะเป็นอย่างไรนั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังในวันต่อไปนะจ๊ะ เราจะเห็นว่าการยกระดับฐานะของตัวเรา ให้สูงขึ้นนั้น ต้องเริ่มจากการยกระดับจิตใจ ให้สูงขึ้นเสียก่อน อย่างน้อยให้ได้เห็นความสว่างภายใน ใจของเราก็จะผ่องใส จนสามารถ มองเห็นวิธีการแก้ไขปัญหา ทุกๆปัญหา เมื่อเรามองเห็นกุ้งหอยปู ปลาในน้ำใสๆอย่างนั้นแหละ เมื่อมองเห็นแล้วก็จะสามารถ แก้ไขได้ถูกจุด ดังตัวอย่างของพระโพธิสัตว์ ถึงแม้ท่านจะเกิดในตระกูลต่ำ แต่ท่านมีปัญญามาก และปัญญานี่แหละ คือสมบัติอันล้ำค่า ที่จะยกระดับคุณค่าชีวิตให้สูงขึ้น และก็เป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ ด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ต้องแสวงหาปัญญาบริสุทธิ์ ภายในด้วยตัวเราเอง ซึ่ง พวกเราก็ต้องหมั่นแสวงหา ปัญญาชนิดนี้ โดยการหมั่นทำใจให้หยุด ให้นิ่งกันทุกๆวันเลยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์